ตอนนี้คุณเป็นเหมือนผมเมื่อก่อนไหม ตื่นเช้า ออกจากบ้าน ทำงาน กิน นอน สอนร่างกาย ให้ทำซ้ำๆ ซ้ำไปซ้ำมาทุกวัน แล้วรู้สึกกับตัวเองว่า หายใจผ่านไปวันๆ ไม่มีความสุขกับตัวเอง เหนื่อย เบื่อ เซ็ง กับสิ่งที่เจอในแต่ละวัน ในแต่ละวัน แทบจะแยกไม่ออกเลยว่า เหนื่อยหรือเบื่อ 4 Mindset ยกระดับอารมณ์ของคุณ 1. เลิกคิดทำงานเพื่อเงิน เปลี่ยนเป็นทำงานเพื่อสร้างเครื่องผลิตเงิน หรือเพื่อซื้อเครื่องผลิตเงิน มันก็คือการทำงานเพื่อความรู้ 2. เลิกคิดคำว่าเกษียณ เพราะการเกษียณก็คือการไม่ทำอะไรเลย มันจะทำให้คุณเบื่อแล้วก็เซ็ง เปลี่ยนเป็น คิดที่จะบำรุงรักษาเครื่องผลิตเงิน ให้ทำงานตลอดเวลา มันก็คือ หาความรู้ เรียนรู้ตลอดเวลา 3. เลิกพูดกับตัวเองว่าไม่เสี่ยง เพราะว่า เวลาที่คุณหลับ คุณก็มีความเสี่ยง ไม่รู้ว่าจะตื่นหรือไม่ เปลี่ยนมาเป็น คิดให้มีเครื่องผลิตเงินหลายๆเครื่อง เพื่อเฉลี่ยความเสี่ยง ก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น 4. เลิกคิดว่าจะทำเงินยังไง เปลี่ยนมาเป็น ให้คิดว่าทำยังไง ให้เป็นเครื่องผลิตเงินที่มีระบบโดยไม่ต้องทำงานหนักต่อไป มันก็คือการหานวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วย